สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัด นะครับ ตลาดนัด <laughs> เมื่อกี้ก็ให้มันติด ตลาดนัดหน้าที่ว่าการ อำเภอโพนทองนะครับ เป็นตลาดนัดวันพุธนะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงกว่านะครับ เกือบจะ6 โมงนะครับ ก็ผมได้นำเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะที่ซื้อมาใหม่เนี่ยมาคั้นเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้ครั้งแรกเลย อุ้ย นะครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ บรรยากาศหน้าร้านก็ขายได้ประมาณนึงแล้วนะครับประมาณนึงแล้ว ครับ บรรยากาศหน้าร้านนะครับ วันนี้แฟนผมมาช่วยขายด้วยนะครับ ครับผม หลบหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปคั้นต่อครับ ก็ขายไปด้วย คั้นไปด้วยนะครับ
ขวดเล็ก10 บาท
ขวดเล็ก10 บาทครับขวดใหญ่20ครับ ขวด <coughs> ก็คนก็วันนี้มันมีงานงิ้วนะครับงานงิ้วที่อำเภอโพนทองนะครับ คนก็ ไปเดินงานงิ้วด้วยแต่งานงิ้วของกินไม่ค่อยมีนะครับ ของกินไม่ค่อยมีก็คนจะมาเดินซื้อ โซนนี้เป็นโซนอาหารนะครับ เป็นของเป็นพวกผักเป็นของสด นะครับร้านข้างๆผมก็เป็นปลาทูเป็นของพวกไข่กระเทียมนะครับ ชมบรรยากาศครับผมบรรยากาศ ก็หวังว่าวันนี้คงเป็นวันที่ดี อีกวันนะฮะ เพราะว่าขายของไม่ค่อยได้ มา หลายวันแล้วนะครับตั้งแต่หน้าหนาวนะ ตั้งแต่หน้าหนาวแล้วก็หยุดไปทำงาน ของตัวเองมา10 วันนะครับ รายได้ไม่เข้าเลย ก็หวังว่าจะได้ค่ากับข้าว ครับ ที่คั้นมาจากบ้านชุดแรกหมดแล้วนะครับตอนนี้กำลังคั้น ชุดอันนี้ชุดเป็นชุดที่3แล้วชุด รอบที่2ก็คั้นไปแล้วก็อยู่สต็อกอยู่ในถังนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นรอบที่3ที่คั้นนะครับ นี่ก็คันเนี่ยถังกรองแล้วก็อยู่ด้านหลังด้านข้างผมเองเนี่ยนี่ ถังสแตนเลสอันนี้ไม่ได้ฟิตน้ำแข็งนะ <laughs> ก็มันอยู่ไม่นานแล้วครับเดี๋ยวก็ไปกรอกใส่ขวดละแช่ในถังน้ำแข็ง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน แก้วสลับแก้วกับ กรวยสแตนเลสแป๊บหนึ่งนะครับ กรอกครับกรอก สีน้ำก็พอได้ครับพอได้แต่ดูในกล้องมันจะค้ำๆนะแต่จริงๆแล้วมันเหลืองเขียวนะ ชุบอ๋อ โอเค กรอกต่อครับผม กรอกต่อครับ ก็วันนี้คนมาเดินทั้งตลาดตรงนี้ด้วยแล้วก็ไปเดินในงานงิ้วด้วยนะครับ ก็อยู่ ไกลกันพอสมควรนะไกลกันพอสมควรนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับผม ครับ บรรยากาศหน้าร้าน เดี๋ยวขอถ่ายอยู่แป๊บหนึ่งนะครับถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ปิ๊บ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ปิ๊บ ไปไกลๆนะครับ ปิ๊บ โอเคนะครับ เราไปคั้นต่อ วันนี้ก็ได้ทำคลิปไปนะครับ ได้ทำคลิป เกี่ยวกับ อ้อย1 กิโลกรัมนะครับอ้อย1 กิโลกรัมได้ คั้นน้ำออกมาโดยใช้เครื่องคั้นน้ำเครื่องนี้นะฮะคั้นน้ำออกมาได้ปริมาณน้ำเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ทำคลิปไปแล้วเมื่อคลิป ตอนช่วงประมาณ บ่ายๆนะครับผมได้ลงไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาขายของ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับเมื่อคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วของผมนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับอ้อย1 กิโลกรัมคั้นน้ำได้เท่าไหร่และ เอาไปขายเนี่ยจะขายได้เงินกี่บาทนะครับ จะขายได้เงินเท่าไหร่ ครับ แล้วก็ให้เราลองไปคำนวณดูนะครับว่ามันจะคุ้มทุนไหมแต่ถ้าเกิดว่า มีอ้อยเป็นของตัวเองนะครับอันนี้ เอา จากข้อมูลที่ผมทำให้ดูนะว่า1กิโลคั้นน้ำเท่าไหร่เนี่ย นะครับ ถ้ามีอ้อยเป็นของตัวเองนะครับลองไปคำนวณดูนะ ลองไปคำนวณดูนะครับกำไรมันจะเยอะมากเลยนะครับมีอ้อยของตัวเอง โดยที่ไม่มีต้นทุนในการซื้ออ้อยนะเราจะตัดต้นทุน อ้อยไปเยอะเลยนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับกล้องก็ ถ่ายไปด้วยคั้นไปด้วยนะทำงานไปด้วยนะครับ น้ำออกค่อนข้างดีครับผมมันรีดน้ำได้เต็มที่นะ รีดน้ำได้แทบจะ เก้า <laughs> ไม่กล้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ อ้อยนะครับของลำอ้อย มันออกมามันค่อนข้างแห้งนะครับมันก็เลย ได้น้ำเยอะนะครับมันแห้งสนิทเลยนะฮะ หยิบแล้วมันไม่ติดมือนะครับ ครับขวดใหญ่10ขวดใหญ่20ครับขวดเล็ก
อันนี้10เหรอ
ครับผม เอา ใช่ครับ เอาขวดใหญ่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
น้ำไปแท้ๆใช่ไหม
ครับ เอาขวดใหญ่1ขวด
อ๋ออันนี้ยังไม่ชัวร์
ครับผม <laughs> มันจะได้ เอาเย็นๆในถังนะครับ20 บาทครับ ทอน80ทอน80 1 2 3 4ทอน80 บาทนะครับขอบคุณมากครับ มีทั้ง ขวด เอาขวด20หรือ10ครับ ขวดเล็ก10 บาท เอา2อ๋อเจ้าเดียวกันมาด้วยกันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวหยิบแป๊บหนึ่ง ฮะอ๋อจะกินเลยไหมครับ โอเคครับ กินเลยปอกเปิดได้ไหม แต่มันเหนียวด้วย เราเปิดให้ ไอ้ตรงนี้มันเหนียว อันนี้หนึ่ง บางคนก็เปิดไม่ออกเขาเดินกลับมาให้ผมเปิด <laughs> มันแน่นด้วย นี่ค่อนข้างแน่นเลย เนี่ยปัญหามันแน่นมากเลยนะ เอาขวดมา
น้อยบ่ประตูบ่
แน่นมาก ครับ20 บาทครับ เอาหลอดไหมครับ เอาหลอดไหมอ๋อขอบคุณมากครับ ก็ลูกค้ามาซื้อนะครับวันนี้ก็ ขอให้เป็นวันที่ดี นะครับขอให้เป็นวันที่ดีของผมบ้างเพราะว่า ขายไม่ค่อยได้มาหลายวัน วันนี้อากาศที่นี่นะตอนนี้เวลานี้นะฮะ5 โมงกว่าเกือบ6 โมงไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ มีอบอ้าวนิดๆแต่ว่าจะ ความเย็นมันก็มีนะแต่มันน้อยนะครับมันจะน้อย ไม่รู้เมมผมจะเต็มหรือไม่เนี่ยมันเมมโทรศัพท์มาชอบ error เดี๋ยวคั้นน้ำอ้อยต่อนะครับ อ้อยหมดละเดี๋ยวต้องไปผ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอตัวไปผ่าอ้อยเป็นผ่าครึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าถนอมนะจะได้ถนอมอายุการใช้งานยืดอายุการใช้งานของเครื่องคั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตผ่าอ้อยแล้วก็ ทำงานต่อนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาไปงานงิ้วครับมันก็เลยโล่งอย่างนี้ มันก็เลยโล่งวันนี้ พ่อค้าแม่ค้านี่น้อยมาก ร้านน้ำมะพร้าว ร้านอะไรต่างๆเนี่ยไม่มาหลายร้านเลยนะครับนี่ โล่งเลย เนี่ยตรงนี้โล่ง <laughs> จริงๆแล้วจะมีอีก 2-3 ร้านตรงเนี้ยนะครับเขาไปงานงิ้วหมดเลยนะครับ ก็ ผมไม่ค่อยสะดวกนะ <laughs> ไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าค่าเช่ามันก็ แพงประมาณนึงแล้วก็อีกอย่างคือมันต้องมาขายทุกวันนะช่วงนี้ผมยังมีธุระต้องทำอะไรเยอะนะครับ เดี๋ยว ก็สั่งอ้อยมาแล้วด้วยสั่งอ้อยพร้อมที่จะปลูกนะฮะอีก2 ไร่นะครับ อีก2 ไร่ จะทยอยปลูกไปเรื่อยฮะ จะพยายามมีให้มันเยอะที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอให้พี่น้องชาวอ้อยคั้นน้ำนะครับ ขายดิบขายดีนะครับหรือใครที่กำลังจะออกมาทำอาชีพส่วนตัวนะครับ อาชีพขายคั้นน้ำอ้อยขายนะครับก็ ดูไว้เป็น แนวทางนะดูไว้เป็นแบบว่าผมต้องเจอมันต้องเจออะไรบ้างนะครับเราลักษณะหน้างานลักษณะบริบทพื้นที่ การขายมันแตกต่างกันนะครับผมขายอยู่ตาม ไม่ใช่เมืองใหญ่นะเป็นต่างจังหวัดนะครับ ยอดขายมันอาจจะไม่ได้เยอะนะแต่ค่าครองชีพมันถูกนะครับค่าครองชีพมันถูก ผมเคยพูดหลายครั้งว่า อย่างกรุงเทพเนี่ยแกงถุง50 บาทอย่างเงี้ยอยู่บ้านนอกมัน20 บาท10 บาทยังมีเลยฮะ พวกกับข้าวที่เป็น10 บาทยังมี นะครับถุงเล็กๆ <laughs> เคย ก็ช่างกล้าทำตังหล่นครับตังหล่น อ๋อบอกแล้วนู้นผม มีคนทำตังหล่น <laughs> ตรงนู้นตรงนู้น ครับ ก็ ให้เป็นแนวทางครับ ก็ ย้อนมาดูคลิปผมก็ได้อันไหนที่มันเป็นพอจะหยิบจับไปใช้เป็นประโยชน์ ไปต่อยอดก็ ลองดูนะครับลองดู ผมก็เริ่มตั้งแต่การปลูกนะการปลูก การดูแลการใส่ปุ๋ยแล้วก็การไปขายในที่ต่างๆนะครับบริบทต่างๆมีทั้งขายได้และไม่ได้ เขาว่าขายไม่ได้ผมไปมันไม่ได้จริงๆผมก็ได้พิสูจน์แล้วว่าที่แบบนี้มันขายไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ที่กำลังขายอยู่แล้วก็ที่กำลังจะขายน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ บางคนก็อาจจะหาออเดอร์โดยการโพสต์ Facebook นะแล้วก็ไปส่งตามบ้านส่งตาม บ้านพักที่อยู่อาศัยของคนที่รู้จักนะครับแล้วก็บางทีก็ อาจจะ ขายในโรงงานนะครับก็คือหาออเดอร์ในโรงงานแล้วก็โรงงานที่หรือบริษัทที่เราทำอยู่นะก็ออเดอร์ไปแล้วก็ติดรถใส่ถังน้ำแข็งไปในบริษัทนะแล้วก็ให้เพื่อนๆพนักงานของเราอะไรประมาณนี้นะครับก็คือการขายมัน แต่ละลักษณะของการขายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะมีรถยนต์ไปขายตามตลาดนัด บางคนก็ใช้ซาเล้งไปจอดเลย โอ้เยอะแยะมากมายครับอยู่ที่ว่า เราจะไปขายตรงไหน เราจะไปขายอย่างผมเนี่ยในป่ามันในนาข้าวผมก็เคยขับรถมอเตอร์ไซค์ใส่กระติกน้ำแข็งไปขายมาแล้วนะครับ เพราะนั้นมันอยู่ที่เรานะมันอยู่ที่เรา เราต้องคิดว่าเราจะขายโดยวิธีไหน เราจะทำให้คนอื่น ครับผมขวดเล็ก10 บาทครับขวดใหญ่20ครับผมขวดใหญ่ใช่ไหมครับ มีเอาเย็นๆไหมครับเย็นๆข้างใน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ20 บาทครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดไหมครับ <laughs> ครับผม ขวดเล็ก10 บาทครับขวดใหญ่20ขวดเล็กกี่ขวดลูก
ขวดเดียว
ขวดเดียวเนาะเย็น
ขวดเดียวหนูก็จะไอ
<laughs> จริงๆวันนี้ผมกินเยอะผมไอ จริงเหรอครับ เย็นๆด้วย
มีน้ำแข็งไหมคะ
ได้ครับได้
เอาใส่น้ำแข็งเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ น้ำแข็ง ได้ครับให้
เดี๋ยวนี้เลย
พอดีจริงๆมันมีแก้วละ10แต่ผมไม่ได้ผมลืมเอาแก้วมา เอาแก้ว20ใส่ไปเลย เดี๋ยว ปริมาณของ10เนาะ หรือจะเอาเป็นแก้ว20ไปเลยอันนี้แก้ว20 10 บาทเนาะ
แก้วเล็กไม่มีหรอ
แก้วเล็กอ่ะมันมีแต่ผมลืมเอามา
เอาขายที่ไหน
ครับผม
อยากกิน
อยากกิน
กินแต่น้ำเพียวๆไม่ได้
ขวดเล็ก10 บาทครับตัวเอง เนี่ย ขนาดนี้ก็จะเกือบเต็มแล้ว
นี่แบบ
ครับผม จริงๆแก้ว10มีครับแต่ ผมลืมเอามา
สรุปแล้วคือเท่าไหร่นี่
เอา10 บาทพอให้เด็ก10 บาท
พูดแล้วหมด
10 บาทพอให้เด็กครับผมพูดแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ของหนูค่ะ
นั่นไงแบบ
นี่ <laughs> ผมไม่มี
ถ้ายายบ่นผู้ใหญ่ก็ว่าสิตัวนี้
ผู้ใหญ่ต้องตามราคาพอดีเด็กขอพอดีแก้ว10มีด้วยเดี๋ยวคนหา เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน
20เอาโล
นี่เอาโอ้มี เอาไหมมี นึกว่าไม่เอามา
มันไม่มีฝานะ
แต่มันมีฝา
เอานี่ก็ได้
ครับผม นึกว่าไม่เอามา
จะเอาแบบแก้วใช่ไหม
แบบแก้วเราก็ถือขวดให้เนี่ย
<laughs> ขอโทษทีนะครับพอดีขายของ พอดีแฟนผมไปเข้าห้องน้ำนะครับ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีหนึ่งวันพูดแบบนี้ซ้ำๆมากเลย ขอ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 อย่างเดียวเลย โอเค ผมว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเมื่อกี้พูด น่าจะ ทุกประเด็นแล้วหรือเปล่า โอเคนะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ถ้ามีประเด็นไหนที่ผมพูดติดค้างไปก็ คอมเมนต์มาได้นะ <laughs> ผมก็ขายของพอขายของเสร็จจะมาพูดต่อผมก็ลืมว่าพูดอะไรไปนะ ก็ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนะจะ เป็นคนขี้ลืมด้วยนะครับขออภัยด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม